สบายดีสบายดีทุกคนเนาะสบายดีเมื่อทุกคนเด้อสบายดีมื้อวันปีใหม่สงกรานต์ไทยเนาะ <laughs> วันนี้ก็เป็นมื้อเริ่มปีใหม่ลาวเนาะมื้ออื่นจะเป็นมื้อที่พดส่งพระแต่มื้อนี้อูกับอีแม่สิพากันไปอ่าสิพากันไปซุมมาแม่ตู้เนาะขอพรแม่ตู้ปีใหม่ลาวแต่ว่าต้องไปขอพรไปซุมมาแม่ตู้ก่อนแล้วมื้ออื่นอูยังค่อยที่ซุมมาพ่อกับแม่เนาะเกิดมาอูบ่เคยซุมมาพ่อกับแม่จ้าเทื่อบ่เคยได้แท้ เป็นค่ามื้ออื่นเฮ็ดก็น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะ นี่ซื้ออันผ้าเบี้ยงไปซุมมาเมตู้เนาะนี่เป็นผ้าเบี้ยงเนาะเป็นผ้าเบี้ยงไปซุมมาเมตู้แล้วก็มีโอตักน้ำอันนึงเนาะ <laughs> แล้วก็โอ้นี่เงินอีแม่
เงินแม่
เงินแม่ที่ไปซุมมาเมตู้เนาะแล้วก็ อ่าขอขอบใจพ่อลุงทองทางฝั่งไทยเด้อพอดีเพิ่นฝากเงินมาซุมมาเมตู้สี่นำแล้วก็ฝากเงินมาให้แม่จันฝากเงินมาให้แม่น้องกุ๊กกิ๊กอ่าแล้วก็ น้องตุ๊กแล้วก็มีน้องลี่อันนี้หลายๆคนเนาะแต่ว่าน้องอูซิมื้อนี้น้องอูสิเอาเงินไปให้อ่าแม่ตู้สีแล้วก็อีแม่แล้วก็ อันสปีเสาคูณผู้เดียวก่อนเนาะส่วนอันน้องๆน้องลี่น้องแฝดสองคนหันมื้ออื่นน้องอูอาจจะค่อยเอาไปให้เนาะเพราะว่าน้องบ่อยู่บ้านเนาะมื้อนี้มื้อสิกลับมาบ้านมื้อนี้แหละว่ามื้ออื่นจะขับไปให้ส่วนน้องลี่ก็บ่อยู่บ้านตุ๊กก็บ่อยู่บ้านกิ๊กก็บ่อยู่บ้านเนาะบิ๊กก็บ่อยู่บ้านอีก <laughs> ก็เลยว่าเออถ้าน้องมาจังค่อยเอาให้หรือว่าฝากไว้นำแม่น้องก็ได้เนาะประมาณนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้เราไปเจอกันอยู่ทางในบ้านเนาะไปแต่งขันห้าซุมมาเมตูเนาะ <laughs> ไปไปเจอกันเลยตอนนี้แม่จันกำลัง
แม่
แต่งขันห้า
ได้อย่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าซุมมาเมตูทางสปีแด
อีอย่างเออแม่นนั่นแหละ
โอ้สามสิบพันมา นี่นะ
เออ
ก็เรียกว่าสามแสนเลย
ปอ
เอามาแต่สำเนื้ออันนั้นเขาเอออันนี้มัน
โบ
ปะมันปะ
โรงงานแล้วเนาะ
เออ ซื้อแพรเบี้ยงกับอันเอาเงินใส่ซุมาเมตู
ที่เราก็น้ำหอมเมื่อกี้เดียวกัน
เดี๋ยวนี่นี่นี่ไปเฮ็ดน้ำหอมที
อืม
เอาอันนี้มาตักพด
ป้าไปตู้ซี่กับเกี่ยมเปลี่ยนเครื่องใหม่วะ
เออกับแม่นเลยเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่
<laughs>
ในตู้เพิ่นฮู้หน้าที่เพิ่นแน่
อืม อ่ะ
เออเฮาสิเอาเฮอเจ้าแล้วนี่น่ะเฮาสิเอาแพรนี่
เนี่ยเอาแพรนี้เปลี่ยนเมื่อปานนั้น
อันพากันซุ่มก้อนรถให้อีนางทุกมาค่ะ
เออสู้นมกันก็สิเป็นเด้อ สู้นมกันกับบ่สิเป็นเด้ออีตุกมาก็ซุ่มอีก อืม
โอ้เป็นยุ่งยากทองในบัดนี้
อันนั้นเนาะมันก็มันก็นุ่มกันนะพี่เนาะแต่ว่ามันแบบมันออกมาไหม้มันมีฟอกเนาะ
อืม
ธรรมดา
เกอ ไป
ก็ดี
ได้ แล้ว
ทาสับปีก่อน
อืม ปูตาปูตา ตุซี
ปีเห็นเห็นน้ำน่ะหรอวะ
อันนี้ ขั้นขั้นซุมมาเนาะ
อันนี้ของแม่น้องกุ๊กกิ๊ก
เอออันนี้เป็นของแม่น้องกุ๊กกิ๊กอันนี้เป็นอ่าเงินลุงทองฝากมาสองร้อยบาทเด้อมาซุมมาแม่ตู้นำยุบลุงทองฝั่งไทยอันนี้เป็นเงินอีแม่กับอันน้องอู้แล้วกับอันนี้ไป
อ่าเขาคิดนะ อาเจ้าคือบุรุษคือ
ลงไปหา
บ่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 งามเข้าอีก
<laughs> เดี๋ยวถ้าแม่น้องตุ๊กมาแล้วซุมมานำกันหลายๆคนเนาะ
อันนั้นแหละอัน เข้าได้หมดครอบครัวบ่ได้แต่อัน ของพี่โกงตา เรา
<laughs> อันนี้แม่เงินลุงทองฝากมาให้อีเมสองร้อย
ขอบใจเด้อลุงทองเอ้ย ไม่ป้าไม่อยู่ดีมีแฮง
<laughs> อุ้นนับอีก <laughs> ยันบอกครบนับอีก
นับเองเออ
อันนี้คนฝากมาให้เบอร์ดี้กับ
กับแม่เบอร์ดี้เออครบสวะ
แม่เบอร์ดี้เออสองร้อยอัน เออ
ขอบใจเนาะ
อันนี้ยังอันให้อัน อันนี้เพิ่นลุงทองฝากมาให้แม่ไทเกอร์กับไทเกอร์
สองร้อย
สองร้อย
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเฮอร่ำเฮอรวยเด้อ
แล้วอันนี้แม่นอันฝากให้น้องตุ๊กแด้
ห้าร้อย
ค่าอันค่าอันสลองห้าพันซับเพิ่นว่าฝากให้น้องตุ๊กแด้น้องตุ๊กบ่อยู่
ขอบมกขอบใจหลาย
เออแล้วก็ อันนี้ <laughs> มันหลายเรื่อง
ยัง
อัน
พาจนตาย
จับจับให้แท้ <laughs> อันนี้ฮันเอาให้น้องกุ๊กกิ๊กร้อยหนึ่ง
ๆกิ๊ก
เออฝากให้น้องกุ๊กกิ๊ก อันนี้ฝากให้
เอาบิ๊ก
บิกเกอรี่
ตาลี่
เออ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ฝากให้ข้าวต้นตาล
ต้นตาล
ขอบใจ
เข้าใจลุงเข้าใจลุงทองแด้
ขอบใจหลายๆเด้อ ฟังกันมา
แล้วก็ ยังยังพอตู้ข้องเนาะเดี๋ยวส่งมาพอตู้เมตู้แล้วค่อยเอาไปให้ตู้ข้องทุกคน มอดมอดมอด
ขอบใจเด้อ
ว่าวะ
บ่
เออแบบนี้แหละมา
มามามา
สุ่มแล้วแม่พากันสุ่มแล้วแม่แล้วจังสิสุ่มต่างหากดอก
เออมาสนางคามานั่งนะแม่นี่
มา อ่ะ เออเจ้าคุณไทยตุ๊ก
อืม
ย่อขึ้นบอกอันนี้เฮาย่อนะ
เออย่อเขาเขาย่อให้เขาจำได้เนาะ
บอบ่ให้จับเฮาย่อแล้วยังโยย่ออืม
เขาย่อ
เออแล้วแม่
เออนี่ฟ้าใหม่ปีใหม่
อืม
ลูกเต่ามาสมมาคารวะขอบุญขอคุณอย่าให้บาปให้เวร ลูกหลานได้เฮ็ดสิ่งบ่ดีไว้เว้าแนวบ่ดีอย่าให้มีกรรมมีเวรนำเด้อพ่อแม่เด้อ อ่า ให้เพิ่นว่าเลยฮะอ่า
ให้แม่ตู้
เฮาโจขึ้นเฮาโจ
ให้เพิ่น
สิเธอมาสมมาสุบัติมา
แล้ว
ขอเฮิมขึ้นเฮอเกินเฮอหังเฮอมี
เออ
เฮอฟังถ้อยห้อยความเอ้ยน้องกันเน้ออยู่ดีมีแหง
สาธุ
เอออ่า
เอาให้แม่ตู้อยู่ดีมีแหงเด้อความ
ตามมาบาดเนี่ย
จ้าโจมากี้
เจ็บอะไรความไข้อย่ามีเด้ออ่ะ ได้บ่แม่ตู้
เขาว่ามีไฟไม่แค่จักน้อยเด้อ
คอยมาแค้นลงนี่ว่ะ
เขาไม่ได้มาฟังแค่นี้เงินมาเนาะ
อืมลืม
คอยมาแค้นแรกนี่คือว่าอะไรว่า
ถ้าแค่ในตู้แล้วไปส่ง
แล้ว มาก่อนเดี๋ยวมันไล่
เอ
อ่า
เอาไม่ตู้
อ่าหายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกวดเขาดีกวดเขาฟ้าใหม่ปีใหม่
นึกว่า
อยู่ดีไม่แห้งอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
เนี่ยทีนี้มาเพิ่มมา
อ่า
โอ้
ให้อายุมันขวัญยืนเด้
มาแม่เอ้ยปีใหม่ฟ้าใหม่ลูกบ่มีแม่มาละเฒ่าละแก่
อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้บาดนี่นะ
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
อย่าสุเกียดดุไรได้
อายุมั่นยืน ขอให้แม่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าตลอดไปเด้
เลยจะสี่เกียรติดุ
นะ
อ
อ้าว
ให้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้สุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่
ไอเอาหมด นะ คือไงก็ได้แต่ว่า
โฮมโฮม
บนอนหลับ
เนาะ
ใส่ฮือลูกฮือล้านได้
อาธุ
อ้าวให้อยู่ดีมีแหงพวกลูกพวกเต้าก็ได้
เดี๋ยวยังสามเซนเอามัด มัดพื้นเลย
อืม
ไม่ถูกมาแค่นี้
ปัดให้แม่บิ๊กกันนะ
เขา
เออ ไข่อ่อนจังคำไข่ลำจังแก้วมาหางเข้าดึงแขนเอาลูกเออเพิ่นจะสู้ไปมือขาดมือขาดจักยาม นับมือนำหายน้ำงายนับสว่างเนื้อความเจ็บความเป็นก็ได้เฮ้ยอยู่ดีมีแหงมีอายุมั่นขวัญยืนท้อ
โอ้ ย
เอ๊ะตื้ออันไหนลิ้น
อ่า
ลิ้นลิ้น
อ้าว เออ ช่วยให้ลูกให้เต้า เออเฮ้ยอยู่ดีมีแหงมีอายุมั่นขวัญยืนเออกินแหงลูกแหงเต้าแหงล้านพุ่นเด้อ
อ่า
ดีมีแหง มาอีละน้อย โอ้มาทาง ก่อนสักขับทำแก้วมาเขาลูกแขนเอาลูกเอาหลาน เอออย่าชื่อว่าบ่ฮู้บ่มินเด้ออยู่ดีมีแหงขึ้นอันเด้อไล่ไผอันเด้อมีเฮอไล่มาคือน้ำนี่เด้อ
สาธุ
ป้าไปเอาน้ำหอมหดไปตู้วันนี้น่ะ
ไป วันนี้ไปเอาน้ำหอมไปหดแม่ตู้วันนี้นะ
ไม่เอาแล้วแม่
หดส่งแม่ตู้
ให้อยู่ดีมีแรง
เป็นหดส่ง
ไรของไทยอย่ามีเด้
หดน้ำดำหัว
อ มีแรงอยู่ดีมีแรง
หดส่งนี่เป็นพระแล้ว
หดแล้วเราไปดำหัว
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกตลอดไป
ดำน้ำสาร
อ่า
จ้า
เศษ
ลาตี
ก็หมู
ฮะ ตีให้ไม่ตู้ได้
อืม
กายกองจ้ะ
ดีมีแหงลูกก็ได้
อ่ะสปี
มาเอานะ
ไปไปหดในตู้
อื ม เอ้ยอยู่ดีมีแหงปีใหม่ฟ้าใหม่ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีได้ แล้วสิ่งบุรีไปนำปีเก้าเด้อปีใหม่มันจะสิ่งดีๆเด้อ เอาตีน อายุมันควรยืนเป็นโฮมโพโฮมใสให้ลูกให้เต้าเด้อ
อ้าวดีมีแหงเพราะลูกก็ได้
นะสิโฮดมา อ่า ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อ ให้อยู่น้ำลูกน้ำเต้าได้อ่าล้างตีนให้
อ้าว
เอออย่าให้มีกรรมมีเวรนำได้บาดเนี่ย
มีแหง
<laughs> เอา
<laughs> ไม่ล้างตีนได้ไหม
กูคือกำเวนจิไลเองนี่
<laughs>
จะเอาอันเดิมมาเฮอกำเย็นก็ได้
บักดีมามาฮอดไอ
ฮดเธอไม่ตู้ได้ลูก
มาไม่ตู้
ล้างตีนไม่ตู้ได้
ให้ไม่ตู้อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้สุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ต้องคิดต้องง่ำมาเด้อ
ตู้เหยียบไก่
เจ้าอยู่ดีมีแหงสู้กันไล่
มา มาไอไอมาฮดไว้
ไอ้มดตีนไม่ตู้
อายบ่ฮด
ไอมาฮดไว้ลงมา
ไว้
นักเต้ยกับสิฮด
ลุงฮดแน่
นัก
ลุงฮดก่อน
เจ้าอยู่ดีมีแหง
พ่อน้องอันกุกกิกพ่อน้องตุกตา
มา
พ่อน้องตุ๊ก
ไอเกอร์ก็ฮดบอก
เกอกับชีฮด ไอ้เกอกับชีฮดไอ้บ่มาฮดว่าไอ้
เพิ่น
นี่กับชีฮดเด้อนี่เด้อ
อ่ะฮด
จับ จับอยู่นี่อ่
<laughs>
ลงทำก่อน
าตู้เด้อ เจ้าบ่ต้องลงน้ำแม่เจ้าจับขั้นแม่
เอา
อยาก
จะโจก
อยากได้น้ำมาแล้วมาลินนะเดี๋ยวนี้
ดูดูดู
ทูทู
ไอ้มาฮดแม่ไอ้
ไอ ไอมาฮดไว้
อายบ่ฮดเลยอายเห็นไหมอายฮดตลอด
อันเดอเฮอห้าอันเดอก็เฮอมันไล่มันโชคเด้อ
โอ้ย
มีแฮง
ไอ้บูฮดป่ะ
บ่ฮู้
ไอ้แล้วพิธีกรรม
ขอบอกขอบใจนำลูกนำเต้าหมดสู่ผู้สู่คนเนอะอยู่ที่มีแหง
เลย
เอ
ยังอ่ะยังไอร้องมาแต่น่ะบ่ครับอีกบัดนี้นะ
อผู้ได้คะแนนเฮอผู้เบอร์แหงปั้นผู้บ่ทันนำ
เออ
นำมาเอาสิเด้อ
บ่ฮู้สิมามื้อเด้อนั่นน่ะ
เออ
ผู้เดียวมานำร่างกะสุมานำร่างผู้เดียวมาก่อนกะสุมาก่อน
น้องตุ๊กแล้วยังไปท่องเที่ยวปักเสมาแล้วจังสิซุมมา
เออตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กจังอีสุมา
อยากไล่คนอยู่ดอกล้านมีตู้น่ะ
อืม
ได้มาก็ผู้นั้นเฮ็ด
ไปวันนี้นะ
ทุกคนตอนนี้อู้กำลังที่ไปเฮือนพ่อตู้อัน
ตู้ขับ
แท้จริงขนาดเราซื้อพ่อตู้ขับเราบ่ได้ซื้อพ่อตู้คอง
แต่ซื้อ
แต่เวลาเราเว้าแล้วเราสิมักเว้าว่าข้องว่าข้องว่า <laughs> แล้วทุกคนก็เลยเอิ้นเราพ่อตู้คองเราก็ได้ได้เลยพ่อตู้คองเนาะเรื่องอู้ตั้งแต่ยังน้อยจนใหญ่มาอู้ก็เอิ้นพ่อตู้คองมาตลอด เกือบขาด ย่างมาแล้วเกือบขาด จะไปหาตู้คอง เพราะยังบ่ได้เอาพระลงที่เราไม่เนาะ
ต้องแม่นมืออื่นพู้นแหละ ก็แม่นมือแม่นยามก็เพิ่นก็จังค่อยเอาลงก็ ถามตู้ดุมก็ฮู้สารวัตรเพิ่น
ก็เบิ่งนี้ ดูก็ว่า
อืม
เราบ่อยู่ที่นี่
เออก็ไปซอกเพิ่นเบิ่ง อัดตู้สิบ่อยู่อยู่ดอก
โอ้ตกลงว่าตู้อ่านภาพเป็นลายให้ลายเราแม่เนาะ
ประตูอัดตู้บ่อยู่ติ
เนาะ
อืม
ประตู
พูดพูดพูดตู้อยู่วัด
ฮะ
ไม่เห็นเห็นประตูอยู่วัด
แม่นล่ะ
เออ มอดกันเนาะ
ไปก่อนก็ได้ไปเลยก็ได้
ประตูอยู่วัด
ประตู ประตูไปกินข้าวแม่ เขาไปกินข้าวอยู่วัด
เพิ่นไปนั่นบ่เพิ่นไปเพนบ่ เด้
ตามล่าเอาเงินมาให้ฮอดอยู่วัด
เข้าไปเลยว่ะลูก เข้าไปในวัดเลยว่ะ
อืม เอามาให้เพิ่นอยู่นี่บ่เป็นเด้อติเนาะ
เป็นเด้อเพิ่นอยู่ไสก็ให้สิวันแหละ บ่ได้ผิดกฎหมาย
อันนี้เป็นวัดบ้านน้องอูทุกคน อันนี้เป็นศาลาเก่า ส่วนตัวนี้เป็นศาลาใหม่แต่ยังบ่แล้ว
ศรัทธามาเฮ็ดวัดซอยอยู่ดู ศรัทธาเฮ็ดวัดซอยแด่ ยังไรเนี่ยปูกะโลกกะโลยังไรเลยนี่น่ะ เฮ็ดวัดเฮ็ดวาซอย เลยมีศรัทธา
ประตูกินข้าวอ่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมา
บ่ได้ยิน
เพิ่นมา
บ่ได้ยินได้หูจัง
เออประตูกินข้าวอ่ะ
เออ
<laughs> มีอันพ่อลุงทองอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้พ่อตู้
เออ
พ่อลุงทองอยู่ฝั่งไทย
เออเจ้าก็ขอบใจแล้วก็อวยพรให้นางอู้คำเด้อวยพรให้เพิ่
เอ อ
อวยพรให้พ่อลุงทองเด้
นฟัง อวยพรไปทั้งสองคนท่านท่านแล้วก็ให้แม่เท่านี้ก็อวยพรนำเพิ่นไปให้ล่ะ
อืมเพิ่น
ให้มีสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย
โอ้ โหปานนั้นก็ได้พ่อตู้
ประตูประตูไปอวยพรพุ่นอันลุงทอง
บ่
อวยพร
พุ่น
ก็ได้บ่ต้องนบบ่ต้องนบมีแต่
ลุงทองพุ่น เออบ่ต้องนบ
อวยพรไปเลยอวยพรไปเลยขอให้ลูกหลานทั้งห้างมีว่าไปแม่
เออ
เอาเงินก้อนเออ
มีเงินมีคำอยู่ดีมีแหงสุขภาพเข้มแข็ง
เอออยู่ดีมีแหง
แม่เท่านี้นางนางอันก็นางจันทลีเนาะแล้วก็นางอู้
เออ พ่อตู้มากินข้าวพี่อ่ะ
เออเป็นคน
คำ เออเอาสิอวยพรให้แทนเด้อขอให้นางอู้คำแล้วก็แม่เท่านี้นางอ่ะนะ
เออ
นางจันทลีเนาะขอให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแฮงปีใหม่น่ะให้ได้ลูกเขยรวยๆ
บ่เป็นเด้อบ่เป็นเด้อเอาเงินมาเฮ้อซื่อๆโอ้
<laughs> ลูกเคยรวยคือสิบ่ได้
แล้วคนมีศรัทธาเพิ่นเอามาให้คนคนทุกคนคนทุกคนยาก
มาเอามาให้เฮามันนี่น่ะเอ้า ปลา
เออให้
ไอ้นั่นน่ะเอา
ไม่เลย
ตัวนี้
มาให้เฮาปลา
คนทุกคนยาก
เอาให้แม่เอาปลาใส่กระถ้วยเอาให้แล้วเจ้าก็เอามือไว้กินให้แม่
เก็บเอาเขาเสาไหมหมดเหรอมันมีเหรอวะ
อันถ้วยเอามันเจ้าก็เอามือเลยพ่อเอ้ยเอามือเอาใส่เอา
เออเออนั่นล่ะอันเป็นโตไป
นี่เด้อเขาเอาเงินมาให้พ่อตู้เด้อ
ใส่ถุง
เออ
เอาขอบใจอีหล่ะเด้อขอบใจเด้อลูกเด้อ
ให้พ่อตู้อยู่ดีมีแหงเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่เด้อ
อย่างนี้นี่แหละ
เออนั่นนี่ เอาหมอกันเด้อ
เออเอาขอบมาขอบเจอนำลูกนำดาน
โดย โดย
อยู่นี่มีแหง
โดย
มีโชคมีหมาเอาเส้นด้วยปลา
โดยทุกคนน้องอู้ออกมาจากวัดแล้วเนาะมากะมาเฮือนพ่อตู้ครับเนาะเฮือนพ่อตู้ครับเพิ่นสะอาดได้แม่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันแม่ นี่ มื้อนี้อู้ก็ได้มาซุมมาแม่ตู้เนาะแต่ว่าอันน้องตุ๊กขั้นกลับมาแต่นั่นที่ซุมมาอู้หมักม่วงตุ๊กแม่ ยังเป็นกินได้นี่
โอ้เก็บไปเด้อลูก
แต่แซ่บก็
แม่เรายากมานะ
อันนี้เฮือนพ่อตู้ครับเนาะ สะอาดได้เฮือนเพิ่นนะทุกคนเบิ่ง นี่ เกี้ยง อันเฮือนเพิ่นนี่แต่ก่อนเพิ่นสิอยู่กับเมียเพิ่นสองคนแต่ว่าเมียเพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อืมเพิ่นท่านอัน เพิ่นบ่มีลูกมีเต้าเด้อเพิ่นเอากับเมียเพิ่นเพิ่นบ่มีลูกแล้วอัน เมียเพิ่นเสียจากปีละแม่
หลายปีเติบแล้ว
เจ็ดปีแล้วบ่ตั้งแต่เฮาอยู่มเจ็ด
แม่นเพิ่นเพิ่นเสียกับพ่อตู้เฮา
เสียได้ประมาณเจ็ดปีเนาะทุกคน เสียก่อนพอตู้น้องอู้ ปีนึงนี่แหละแม่ตู้จันเนาะ
อืม
หลังจากนั้นพอตู้น้องอู้ก็เสียนี่ นี่เนาะทุกคนก็เป็นประเพณีบ้านน้องอู้ก็แบบนี้เนาะคันแบบปีใหม่ฟ้าใหม่ก็มาซุมมาพ่อตู้แม่ตู้ซุมมาพ่อซุมมาแม่แต่ว่าอันการซุมมานี่ก็บ่แม่นว่าท้าตั้งแต่ปีใหม่ดอก <laughs> จะค่อยซุมมากะเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่แต่ละมื้ออันนั้นก็แบบว่า อันนั้นก็เป็นการซุมมา <laughs> แต่ว่าอันอู้ยังบ่เคยซุมมาพ่อซุมมาแม่จักเทื่อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเอ๊ะเป็นอันเด้อรู้สึกอันเด้อเฮาบ่เฮ็ด
เฉยๆลูก
<laughs> เฉยๆปกติก็บ่ได้เฮ็ดอันเด้อแม่อันให้แม่อันทุกข์ใจตลอดทุกข์ใจเลยแม่นบ่ <laughs> ปกติก็บ่ได้เฮ็ดอันเด้อให้แม่ทุกข์ใจ
เออแม่อันซุ่มซุ่มก็คือเก้าหั้นแหละลูกอันฮู้ความแล้วก็ย่า
เออซุ่มบ่ซุ่มก็ เออ <laughs> บ่ค่อยได้อันแบบว่า แต่ก่อนไปเรียนอยู่เวียงเด้แล้วก็บ่มีเวลา แต่ก่อนอย่างน้อยก็บ่ได้ฮู้กันแบบว่าสิซุมมาพ่อซุมมาแม่แล้วก็แม่ก็บ่ได้เรียกร้องมาว่าเออต้องซุมมาแม่ได้สินะก็ก็บ่ฮู้แล้วก็จิตใต้สำนึกก็บ่บอกอีก <laughs> อันนี้ก็แม่ตู้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะก็เออเออมาแบบว่ามาซุมมาเพิ่นเด้อเสีย
แต่แม่มาซุมมาเพิ่นตลอดซุมมาทุกป
อืมแม่มาทุกีปีแม่หั่นแต่ว่าโอ๊ยเราก็อยู่นำกันแบบนี้หั้นแหละ
ทุกอืม
อยู่นำกันแบบนี้อืมแต่ก่อนอันเฮือนหลังนี้หั้นเป็นเฮือนเป็นเฮือนเก่านี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮือนก่อเป็นซองซันแต่ก่อนอาจจะบ่เป็นซองซันฮะ
เด้อ
เฮ็ดเด้อนี่เฮือนกุกกิกฮะ
จะไปอยู่หันอ่ะ
อืมตูตูซี่ได้เงินจากลุงทองสองร้อยอวยพรลุงทองแด่เฮ้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงแน่
อืมเออเขาอยู่ดีมีแหงเออเจ็บเนี่ยไรความไข้จะมีห้าเงินได้หลายมาคือตู้จ่ายได้เด้อ
โอ้ <laughs> ยังหาเงินหลายๆมาเฮ้อตู้ใจ
อ้ามันโชคดีเด้จังเลยสันน่ะมันไล่มันก็ล่ำมันเฮาจ่ายแล้วบ่
<laughs> ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นหาเงินขึ้นหาเงินเกิน
นั่นน่ะบ่เออ นั่นน่ะบ่
<laughs>
ไปเด้อเด้อ
อืมเปลี่ยนเครื่องแล้ววะนี่
เอ็นเด้อ
เปียกว่ะตัวนั้น
เปลี่ยน
เปียกหน่อยนึง
น้อยว่าเอแทนนะ
<laughs>
ตากอยู่เลย
ตอนนี้อู้ก็มาฮอตเฮือเนาะทุกคน นี่ก็คือยังเหลือเงินให้สามคนเนาะที่ยังบ่ให้ก็คือ น้องลี่ อ่า น้องแฝดสองคนเนาะยังบ่ให้ส่วนเงินน้องตุ๊ก น้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็น้องบิ๊กตอรี่ อันเดอร์ฮันน้องอู้ฝากไว้นำแม่ให้หมดแล้วเนาะแล้วน้องอู้ก็บอกน้องหมดแล้วเนาะเออ แล้วก็อันนี้ยังเหลือเงินให้สามคนเนาะให้น้องแฝดแล้วก็น้องลี่เนาะส่วนน้องลี่ฮันไปต่างแขวงยังบ่มา น้องแฝดฮันน้องอู้บ่ฮู้ว่ามามื้อนี้หรือมามื้อใดเนาะเราไปเวียงจันทน์อ่ะอีหยังโทรศัพท์เพสักอย่างนี่แหละกะ อ่าถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะน้องอูจะเอาไปให้แต่อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อแต่ว่าก็สิเอาไปให้น้องลาลาเนาะส่วนน้องลี่ก็บางเทื่อก็อาจจะฝากน้องแฟดไว้ให้หรือว่าจะไปฝากไผไว้ให้เนาะเพราะว่าอ่าสิฝากอ่าแม่ก็บ่ได้เพราะว่าแม่ก็ไปกับน้องลี่เนาะกะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อแล้วก็ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชมเนาะนี่ก็เป็นประเพณีของบ้านน้องอูเนาะเวลามีอ่าบุญมีงานอันใดก็สิซุมมาตุเนี้ยซุมมาอันผู้อันผู้ใหญ่แบบนี้เนาะกะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดเนาะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติระระมัดระวังตัวเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อขอให้โชคดีปีใหม่เด้อบ๊ายบาย